สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบ้าน หนึ่งชั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่เพียงล้านละสามพัน เนื้อที่หกสิบสองตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง นี่ประตูทางเข้านะครับ นี่เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีฝ้าดอก ฝ้าหลุม เรียบร้อย ประตูหน้าต่างเป็นอลูมิเนียม มีมุ้งกันแมลงให้เรียบร้อยนะครับ กันยุง นี่เป็นห้องน้ำ มีชักโครก มีส่วนแห้งส่วนเปียกให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนแห้งส่วนเปียกแล้วก็มี จุดติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ปูกระเบื้องถึงฝ้านะครับ อันนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่ง กว้างขวาง ครอบครัวใหญ่อยู่ได้สบายครับ มีจุด ทิ้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยฮะ เอาแอร์มาติดตั้งได้เลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยเหมือนกัน ปูกระเบื้องถึงฝ้าเพดานนะครับ สุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ดนะมาตรฐาน ห้อง control ตู้ไฟฟ้าก็จะมีประตูปิดให้เรียบร้อย นี่เป็นตู้คอน sumer แล้วก็เก็บของได้ นี่จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวเราก็จะทำครัวเคาน์เตอร์ ซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อย มีตำแหน่งปลั๊กสำหรับวางตู้เย็นให้เรียบร้อยนะครับ หิ้วกระเป๋าแล้วเข้าอยู่ได้เลยครับแบบนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก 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 ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก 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 ศูนย์ หก แปด เก้า ยินดีรับใช้ครับ